สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ English Fit and Firm ก่อนอื่นนะคะ ครูส้มขอขอบคุณนักเรียนที่สนใจไถ่ถามเข้ามาผ่านทางเพจของ English Fit and Firm นะคะว่ามีหนังสือแต่งประโยคขายไหมตรงนี้ต้องบอกว่าหนังสือแต่งประโยคเนี่ยไม่มีขายนะคะครูส้มชอบเขียนอธิบาย ก็เลยทำมาเป็นประกอบคอร์สดังนั้นก็ไม่พ้นคอร์สตัวนี้ค่ะ Crush Your Goals 56 Episode เดี๋ยวมาสาธิตให้ดูกันเลยว่าเจ้า Crush Your Goals เนี่ย material มันหน้าตาเป็นยังไงอะตามนี้เลยนักเรียนจ๋าเนี่ยประมาณ 100 หน้านะคะ เกิน 100 ไปแล้วด้วยซ้ำแล้วทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นแบบฝึกหัดโจทย์แต่งประโยคทุกๆหน้าเลยครูส้มแบ่งเป็นบททั้งหมด 56 บทดังนั้นก็อยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดตั้งใจอัดไปทุกวันเรียนทุกวันเนี่ย 56 วันเรียนจบ แล้วคุณจะเห็นความต่างของการคิดเป็นภาษาอังกฤษของคุณได้ไวขึ้นแน่นอน คือจริงๆ การแต่งประโยคเนี่ยมันก็ช่วยให้คุณคิดไวขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าจะแต่งประโยคอะไรก็ได้นะคะสำหรับคนที่พื้นฐานน้อยจะต้องเรียนอย่างเป็นระบบก่อนเนาะไม่ใช่ว่าจู่ๆจะมาแต่งประโยคเอาทุกๆ tense มาผสมกันเลย ตัวนั้นคุณก็จะตามไม่ทัน แล้วก็จะได้ประโยชน์น้อยมาก ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมครูส้มเนี่ยแบ่งทั้งหมดเป็น 56 บทนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะมาสาธิตให้ดูเอาตั้งแต่ day one บทแรกเลยนะคะสำหรับคนที่อยากพูดอยากคิดเป็นภาษาอังกฤษได้คล่องขึ้น แต่ไม่อยากไปเสียเวลาเริ่มเรียนตั้งแต่ A B C พอรู้แล้ว dog cat อย่างเงี้ยรู้แล้ว แต่ต้องการฝึกเป็นประโยค ดังนั้นคอร์สเนี้ยจะตอบโจทย์มากเลยอ่ะทุกคนมาดูกันก่อนนะคะ day one เนี่ยครูส้มจะสอนเรื่องของระดับกลุ่มคำ กลุ่มคำชื่อมันบอกอยู่แล้วนะคะ นักเรียนคือการเอาคำเนี่ยมารวมกันเป็นกลุ่มๆ ดังนั้นมันจะยังไม่เป็นประโยค ก่อนอื่นนักเรียนต้องเข้าใจก่อนนะคะคำว่าประโยคที่เอาไปสื่อสารกันได้นั้น มันจะต้องมีประธานบวกกริยานะคะ ประธานก็คือเป็นคนเป็นคำนาม หรือเป็นสัตว์สิ่งของได้ เช่นนกบินนะคะ birds fly หรือ birds can fly ตรงนี้ประธานก็คือ birds กริยา fly หรือ can fly เป็นภาคแสดง จบประโยคใส่จุด full stop ได้แล้ว ถ้ามีองค์ครบ และประโยคบางประเภทก็จะมีกรรมมารับด้วย เช่น ฉันตบยุง I killed a mosquito. I killed a mosquito ตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าใครทำอะไรเนี่ยฉันเป็นประธาน ฆ่าเป็นกริยา แล้วเจ้ายุงก็เป็นกรรม แต่ถ้าเกิดนักเรียนมาเรียนตั้งแต่ day one ตรงนี้จะยังไม่ใช่ประธานกริยา แต่จะเป็นการเอาคำนามมาเรียงกัน เช่น จู่ๆจะคุยกับเพื่อนแล้วบอกว่า แกรถสองคันนะแก รถสองคัน เพื่อนก็จะรอฟังว่าแล้วไง พอรถสองคันมันยังเป็นแค่กลุ่มคำนามดังนั้นถ้าคุณจะพูดภาษาอังกฤษเป็นคุณจะต้องเรียงระดับกลุ่มคำให้ได้ก่อนที่จะพูดเป็นประโยค เป็นเหตุผลว่าทำไมครูเอามาไว้เป็น day one ภาษาอังกฤษนะคะคำว่ารถที่เป็นคำหลักจะอยู่ท้ายสุดนั้นครูส้มทำคอลัมน์สร้างไว้ให้แล้ว ตัวนี้เป็นตัวหลักต้องอยู่รั้งท้ายเพื่อนนะคะ เป็นหัวเรือหลักอยู่ทีหลังสุดเลย รถภาษาอังกฤษก็คือ car แต่ด้วยความที่มันมี2คัน คุณจะเติม s ที่ car เป็น cars คราวนี้2นี่ว่านะคะ เราก็จะเติมมันไว้ตรงนี้เป็น two cars two cars โอเคนะ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าช่องพวกนี้นะคะ ที่มันอยู่ข้างหน้าคำนาม พวกนี้จะนับเป็น adjective หน้าที่ของมัน หน้าที่ของ adjective หรือคำคุณศัพท์พวกนี้ทำหน้าที่ขยายคำนาม ตัวมันเป็นตัวขยาย นั้นไม่มีมัน เจ้านี่ก็อยู่ได้ เพราะฉันเป็นหลักของตัวเอง ฉันยืนด้วยเท้าตัวเองได้อ้าวตัด two ออกไปเห็นไหมก็รู้ว่ารถ แต่พอมี two มาขยายรู้ว่ารถสองคัน เอาล่ะ เดี๋ยว move ไปข้อ 2 นก2ตัวให้เวลา 5 วิ ขอเป็นภาษาอังกฤษ บางคนก็ยังจำได้จากข้อที่ผ่านมานะคะ นก2ตัวก็จะเป็น two bird ผ่านหรือยังด้วยความที่มันมี2นะคะ 2 3 4 5 6เนี่ยมันเป็นพหูพจน์ มันมีมากกว่า 1 ขึ้นไปปั๊บ นักเรียนก็จะเติม s ที่คำนามนั้นๆ two birds เป็นประโยคแล้วหรือยัง ยังไม่เป็นประโยค มันเป็นแค่กลุ่มคำเฉยๆนะคะ แล้วคำนามหลักคือ birds มีอะไรมาขยายตัวเลข two อันนี้บอกนกสวยตัวหนึ่ง ขอ3แล้วนะนักเรียน นกสวยตัวหนึ่ง 5 วิ ภาษาไทยครูใบ้ให้แบบชัดเจนเลยครูส้มใจดีมากเลย นกเป็นคำนามหลักทุกคนจ๋าคำไทยนะ ภาษาไทยเอาคำนามหลักไว้ข้างหน้า แต่ภาษาอังกฤษคุณจะต้องเอาคำว่านกไว้ข้างหลัง ดังนั้นสิ่งที่เราต้องจัดการก่อนก็คือ สวยตัวหนึ่งดังนั้นเขาก็จะเรียงแบบนี้ ตัวข้างหลังสุดของภาษาไทยจะเป็นตัวหน้าสุดของภาษาอังกฤษ ดังนั้นจะได้ว่ายังไงช่องนี้ 1 ตัวหรืออันหนึ่งอันเดียวก็คือ a นะฮะหรือที่เราบอกว่าอะนั่นแหละค่ะ แต่ฝรั่งถ้าเกิดออกเสียงมันเดียวๆจะเป็นเสียง a หรือ one ก็ได้คำว่าสวยคือ beautiful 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 ได้หมดเลย นก bird ตรงนี้เติม s ไหม มันบังคับไปแล้วว่า 1 ตัวตัวเดียวไม่ต้องเติม s ข้อนี้ ข้อ 3 จะได้ว่า a beautiful bird one beautiful bird เป็นประโยคแล้วหรือยัง โอ้ยาวนะเนี่ย ยังไม่ใช่ประโยค ถึงแม้มันจะดูยาวๆก็ตามแต่มันเป็นแค่กลุ่มคำเฉยๆ ตัวนี้ตัวหลัก แล้วที่เหลือ adjective ขยาย bird ใครทำถูกข้อนี้ปรบมือให้เลยนะคะ ใครยังไม่ถูก โห น่าสงสาร มา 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 มาให้โอกาส ข้อที่ 4 คนจำนวนมาก อะไรที่มีมากมายนะคะ มีศัพท์คำไหนเนี่ยช่วยกันคิดสิ ทดสอบศัพท์พวกเราไปในตัวเลย อะไรที่แปลว่ามากมาย มีอะไรบ้าง จำนวนมากต้องมาลงตรงนี้นะคะ ส่วนคนต้องมาลงไว้หลังสุดใช่ไหม มากมายก็คือ many อะไรอีก a lot of a lot of คน people นี่ก็จะได้ว่า many people a lot of people นะคะหรือคำหนึ่งอยู่จะใช้คำว่า a bunch of ก็ได้ a bunch of people ต่อไปข้อต่อไปอาหารไทย สำหรับคนที่พื้นฐานน้อยมากๆ อยู่ก็ใช้เทคนิคการโยงนี้ก่อนนะครูเข้าใจแหละบางคนอาจจะไม่ทันใจตัวเองว่าหนูไม่อยากโยงแล้วถ้าหนูโยงแบบนี้จะเอาไปพูดได้ยังไงเมื่อไหร่จะคล่อง เข้าใจคำว่า step แรกไหม นี่แค่ day one นะคะ คุณยังมีอีก 55 day ที่คุณจะต้องเรียนนะคะดังนั้นเริ่มแบบนี้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนถ้าเรียนภาษาอังกฤษแล้วใจร้อนไม่ได้เพราะสุดท้ายคุณจะแพ้ต่อความขี้เกียจของตัวเองแล้วคุณใจร้อนไม่อยากฝึกละ อยากพูดเป็นเลย เป็นไปได้เปล่า <sighs> เป็นไปไม่ได้ <laughs> ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยบอกทีส้มจะไปโรงเรียนภาษาฝรั่งเศสเกาหลีจีน เอาให้มันเป็นภายในเวลาที่ครูอยากจะเป็นโดยที่ครูไม่ต้องฝึกนะอาหารไทย คุณก็ อ๋อ โอเค อาหารต้องไปไว้หลังสุดคำว่าไทยต้องอยู่ช่องนี้แล้วกัน ก็จะได้เป็น Thai food ไหนใครกำลังคิดว่าจะตอบครูส้ม Thailand food ได้ไหมนะ เขาไม่พูดกันอยู่ Thailand อ่ะมันแปลว่าตัวประเทศไทยนะคะ แต่ถ้าคุณจะเอาไว้ขยายอาหารไทย วัฒนธรรม คนไทย บ้านทรงไทย คุณตัดเอาแค่ไทยออก เพราะ land มันแปลว่าพื้นดินใช่ไหมมันเป็นตัวภูมิประเทศดังนั้นคุณก็เป็น Thai food Thai house Thai girls Thai boys Thai culture เป็นต้นนะคะ เอาล่ะ ข้อที่ 6 แล้ว เดี๋ยวขอเป็นข้อสุดท้ายของ day 1 แล้วนี้ พอหอมปากหอมคอก่อนคลิปมันจะยาวเกินไปแล้ว บางคนเห็นหาวนอนวอดวอดละ คุณก็จะต้องเอาคำว่าครูเนี่ยไปปักหลังสุดจริงปะแล้วถัดมาคือ English ภาษาอังกฤษ และอีกคำหนึ่งของฉันแปะไว้ที่สุดท้ายตำแหน่งนี้เป๊ะแล้ว คุณจะไปไม่ผิดทางเพราะส้มตีคอลัมน์ไว้แบบนี้แล้วแค่ตามเทคนิคของครูเท่านั้นเอง นะคะก็จะเป็นยังไงจ๊ะอ่ะ ของฉันก็คือ my ภาษาอังกฤษ English คุณครู teacher พอจะอ่านออกเสียงก็จะเป็น my English teacher เป็นประโยคยังไม่เป็นประโยคเลย ก็แค่เอาตัวขยายนี้มาขยายคำนาม หลักๆ มันมีแค่คำนามล่อนจ้อนอยู่กำลังจะบอกว่าคุณครู ต่อมาก็แค่ขยายต่อเฉยๆว่า อ๋อเนี่ยครูอังกฤษของฉันนะ นักเรียนค่ะ ตรงนี้นะคะคือเรื่องของการสร้างการคิดภาษาอังกฤษอย่างเป็นระบบที่เริ่มจากหน่วยที่เล็กที่สุด แค่ day one เท่านั้นนะโอ้ดูสิเยอะมากเลยนะ โอ้ส้มทำไว้ตั้ง 60 ข้อเลย พอครูเนี่ย warm up นักเรียนได้ที่ครูก็จะพาต่อ day 2ครูขอเคลียร์กระดานก่อน อันนี้เป็นกระดานที่ครูเขียนสอนไว้ในคอร์สเรียนนะคะ ที่นักเรียนทวนได้ตลอดชีพเลย เอาใจคนที่ไม่มีเวลาเรียนประจำและพื้นฐานอ่อนต้องทวนตลอด นี่คือทางออกของคนที่ต้องเรียนทบทวน เพราะในคอร์สครูสอนช้ามากๆนะคะ ทวนได้ตลอดชีพนะ นักเรียน day 2 นี้ยังไม่ใช่ประโยคทีเดียว แต่ครูจะให้พวกเราเอาส่วนขยายขยายกลุ่มคำอีกทีหนึ่ง เพราะชีวิตจริงพูดกันอย่างนี้ แล้วคนส่วนมากงงกันมากเวอร์ ตรงนี้จะเป็นการเชื่อมเพื่อที่จะขยาย กลุ่มคำก่อน คนที่สวยๆ แบบเนี้ย จะต้องพูดยังไง จะไปยังไง นักเรียนค่ะ ถ้าเกิดคุณเนี่ยรู้ตัวว่าพื้นฐานน้อยนะคะ เชื่อใจครูส้มเถอะ ให้คอร์สนี้ดูแลคุณ ให้วิธีเทคนิคการสอนของครูส้มดูแลคุณ คุณได้คอร์สหรือหลักสูตรที่เหมาะตอบโจทย์กับการเรียนของคุณไปแล้วสิ่งที่เหลือนะคะ แค่เรียนตามเท่านั้นเองนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเรียนเลยจริงๆ หนูมีเวลาเรียนอาทิตย์ละแค่ 10 นาทีเรียนแบบเพลินๆ หนูไม่ได้อยากจริงจังอะไรมาก ก็กด subscribe ไว้ได้เลยนะคะ เพราะครูเนี่ยก็จะมาพบปะกับนักเรียนทุกๆอาทิตย์เลย แต่ถ้าใครอยากจะเรียนไวเป็นไว และมีคอร์สเก็บไว้กับตัวเองตลอดชีพ พร้อมหนังสือส่งให้ถึงบ้านนะคะ ก็ทักไลน์มาได้หรือ Inbox มาได้ที่ลิงก์นี้ที่เพจของครูส้ม หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ จัดส่งหนังสือฟรีนะคะ คอร์สนี้เหมาะกับคนที่พื้นฐาน grammar ไม่ค่อยแน่น แต่อยากพูดเป็นประโยค หรือคนที่ได้ grammar แล้ว แต่ยังเรียบเรียงประโยคสื่อสารไม่ได้เลย ลงไปเลยค่ะ Crush Your Goals ช่วยคุณได้จริงๆ